กลับมาสนุกและซิ่งกันต่อค่ะ กับงานนี้มีเฮเฮ My Job ขานคะแนนกันสักนิดนึงนะคะ คุณเอคุณมะตูมเนี่ยเล่นก่อนแม้ว่าคะแนนเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังซิ่งสู้ทีมคุณเฟิร์นกับคุณสดไม่ได้นะคะ คุณมะตูมมี สิบห้า คุณสดกับคุณเฟิร์นนำไปแล้วค่ะมี สิบเก้า ค่ะนะคะ แต่ก่อนจะจ่ายงานถามนิดนึงเรื่องการแสดงบนเวทีเนี่ยหมอลำเนี่ยเคยไปดูเหมือนกันนะ บางวงเขาฮอดแจ้งเลยเดี๋ยวนี้ยังมีฮอดแจ้งอยู่ไหมคะคุณสด
ยุคยุคก่อนนี้จนพระบิณฑบาตนะครับพวกผมยังยังแสดงอยู่เลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่แสดงว่าคือต้องสนุกมากไงตึงดูยันเช้ายันโต้รุ่งเลย
เคยเจออะไรแปลกๆไหมคุณเอวงคุณที่ไปเล่น
โอ้แบบนี้ครับแบบนี้ก็จะมีพี่ๆพวกที่เขาเป็นขาแดนกันนะ
อ่า
เออ
ทีเรียงหน้ากระดานห้าหกคนอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นท่าด้วยกันเหมือนแดนเซอร์
เต้นแบบว่า
อ่าสู้กันกับแดนเซอร์ข้างบน
อ่า
Battle
อ่าก็
เออ
แล้วก็มีท่าเดียวก็ม้วนเสือตีลังกาด้วย
โอ้โหเนี่ยชอบมาก
โอ้
แล้วเราก็คือเอามาลัยของเราคล้องให้เขาเขา
ยอม
ยอมยอม
ก็เต้นเต้นเต้นเกินบนเวที
ยกตำแหน่งให้
เออ
เออ
มีไหมพี่สุด
ของผมนะครับมันช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำมันเจิงนองไปหมดเลยวันนั้นผมไปแสดงไปถึงปุ๊บฝนตกก่อนปุ๊บเขาก็มีคนหนึ่งเกิดไอเดียครับไปเอาแหนะครับมาหว่านแล้วก็เอาสวิงเอาอะไรมาเล่นกันโอ้โหเป็นสนุกสนานแล้วผมก็เป็นคนถ่ายคลิปนะครับผมไปหยิบโทรศัพท์เข้ามาถ่ายเขาดังเลยครับแต่ผมเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
กลายเป็นคนอยู่ในคลิปดังคนแชร์
ใช่ใช่ใช่
นะ
เฉยๆ
อ้าวไม่ใช่แค่คนเต้นพระเอกหมอลำเองก็ต้องเต้น
อืม
เดี๋ยวให้คุณสดสอนคุณเฟิร์น
ได้
ถ้าอย่างนี้ครับเราเราเราดึงตัวไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับเอาไปตัวไปข้างหน้าแล้วดึงมาข้างหลังครับอย่างนี้ครับ
โอ้ยเวฟเวฟเวฟ
อย่างนี้ครับ เฮ้ยโยกครับดึงไปข้างหลังครับ
เฮ้ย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 เฮ้
โอ
ย
้
คุณไม่น่าเขาสอนหรอกให้เขาเรียกคุณอาจารย์เถอะถ้าคุณจะขนาดนี้เอ้ย
นี่
อ่าให้คุณเอสอนคุณมะตูมดีกว่า
วิธีการเด้าเราต้องมีฐานที่แข็งแรงมั่นคง
นี่
เราต้องทางขาออกเยอะๆ
นี่
พี่ปทุมทางออกเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลายกล้องมันจะทับกันขยับมาสักนิดหนึ่ง
อืม
อ๋อ
แม่
เดี๋ยวผมผมขอไลน์หน่อย
ขอลาย
ขอไลน์หน่อย
แลกลายมันไม่ฟินแลกลิ้นเลยได้ไหม
โอ้โหโอ้โห
เออ
เอานี้ก่อนเต้นอ่ะ
ทางขาออกเยอะๆครับ
โอเค
อ่าฮะแล้วก็ดึงกางเกงนิดนึงใช่ไหมเหมือนกันไหมฮะ
ดึงกินนิดนึง
นี่โอ้ยโชว์ของ
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เล่นใหญ่
โอ้โหโอ้โห
นี่นี่
พี่หิวข้าวใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาหมูยอมาด้วยไง
เฮ้ยของเขาหมูยอล่ะของเราอะไร
เอ๊แล้วเราอ่ะ ถ้าพี่เอาหมูยอมาเราไม่เอาห่อหมกมาด้วยหรอ
ไอ้ผมไม่มีห่อหมก
ทำไมอ่ะ
มีแต่ข้าวหลาม
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเต้นเนี่ยเมื่อไหร่จะเต้นเอาจริง
แล้วเมื่อ เออ เมื่อไหร่สองคนจะเต้นกันสักทีเนี่ย
อ่ะ music music อ้าว
ต้องเกินก่อนเกิน
เออ
ซ้าย
ฝั่งนี้เออ
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้
ซ้ายขวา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 เอาจับเลยจับเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ช่วงนี้เธอทุ่มเทให้กับวงการบันเทิงมากเลยนะ
เออทำไมทุ่มเทให้กองกลางบันเทิงเงี้ย
ฉันภูมิใจในตัวเธออะ
ตอน
ขอได้เหรอเพิ่งกลับมา
อ้าวถ้าเอวจะดีขนาดนี้นะคะน่าจะสู้กันได้ในงานนี้บอกได้เลยว่าสนุกแน่เพราะว่างานที่จะจ่ายต่อไปนะคะต้องพึ่งเอวนี่ งานที่สองสนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้ งานที่สองมีชื่องานว่ามาลัยเอวระเบิด
งานที่สองมาลัยเอวระเบิด ดาราที่ปรึกษาในทีมจะต้องสวมวิญญาณแม่ยกนำแบงค์มาเย็บติดกับพวงมาลัยระเบิดที่มีลูกโป่งห้อยอยู่ให้ได้พวงละห้าใบแล้วนำพวงมาลัยนั้นมาคล้องคอคนสู้งานเพื่อให้คนสู้งานเต้นเด้งเอวให้เข็มที่ติดอยู่ตรงเข็มขัดจิ้มลูกโป่งที่ติดมากับพวงมาลัยให้แตกพวงมาลัยที่ติดแบงค์ครบห้าใบและทำลูกโป่งแตกได้สำเร็จจะได้คะแนนพวงละห้าคะแนนครับว่าซันเดย์
เอาล่ะงานที่สองนะคะมาลัยเอวระเบิดคุณเฟิร์นต้องเป็นแม่ยกนะเย็บแบงค์แล้วคุณเขาต้องเอวมาแล้วก็ทำให้มันระเบิดนะคะอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีกับมาลัยเอวระเบิดเริ่มค่ะ
ได้ค่ะ อืม
สู้ๆ
ไม่เคยอ่ะ
มันยากไหมเนี่ย
เย็บเร็วเย็บเร็ว
อะยากนะ
ทำไมดูช้า
นั่นน่ะดิ
เหมือนไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ
เร็วก็
โอ๊ย
เสียเวลามากๆ
พังแล้วนะน่ะ อันนั้นพังแล้ว
เป็นหรือเปล่า
เป็นดิ เท่าไหร่แล้ววะน่ะสี่
รีบไปเย็บเลยครับผม โอ้ยหลุด เอ้ยมันหลุดมันหลุด
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยยากอ่ะ
ฝั่งนู้นเขาคึกรอแล้วอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะพี่พี่สอดพี่สอดแป๊บหนึ่ง
ศิลปินเขารอแล้วอ่ะอ่
ครับ
โอเคครับ
า
โอ
อ้าวอ้าวระวังแขนระวังแขน
้ โอ้อยู่บนคอเลย
เฮ้ย
กำลังไป
นิ้วไม่เอานะ
กำลังไปอยู่
เดี๋ยวครับ
ต้องทีละใบด้วยนะ
นี่ไงทีละใบเนี่ย
เอาทีละใบนะทีละใบอ้าวนั่นน่ะครบแล้วไประวังนะระวังโอ้แม่ยกแม่ยก
หนึ่งอ๋อ
ตั้งใจทำโอ๊ย
ว้าย มันพันกันนะมันพันกันนะมันพันกันนะ
คุณยิ่งคุณทำอย่างนี้นะคุณยิ่งเหมือนจตุรงค์
โมโห
เอาดิ
โอ้ยอย่ากดดันดิ
อ่า
มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลย
โหอยู่สูงมาก อ้าโอ๊ย แตกอีกแล้วอ่ะ
เร็ว
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
อะไรวะโอ้ยได้ไหม
ตอนนี้หอบแล้วครับ
โอเค
อุ้ยมันไม่นิ่งง่ายนะ
อุ้ยคุณคุณเก่งมากคุณสด
ทีมงานอ่ะเราก็มาเร่งเร่งเร่งอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
คุณเฟิร์นพวงสุดท้ายนะคุณเย็บแบงค์ไปไม่ครบ
ครับ
เป็นแม่ยกอย่างนี้ลักไก่ไม่ได้นะ
ตังค์มันไม่พอ
นั่นเราตัดทิ้งเราตัดทิ้ง
ตังค์มันไม่พอครับ
ได้ไปสี่พวงนะคะสี่พวงคูณห้ารอบนี้คุณสดกับคุณเฟิร์นได้เพิ่มอีกยี่สิบคะแนน เอาล่ะคุณมะตูมกับคุณเอต้องได้ห้าพวงถึงจะชนะนะคะมีเวลาเท่ากันเลยถ้าพร้อมแล้วงานที่สองค่ะมาลัยเอวระเบิด เริ่มค่ะ เร็วหน่อยคุณแม่ยก
อ้าวทำไมขาดอ่ะ
หมอลำฉันหมุนเอวจนเวียนหัวหมดแล้วจ้ะ เร่งมือ วันนี้จะได้คล้องหมอลำไหมจ๊ะ มือสั่นมากเลยอ่ะไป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 ระวังระวังระวัง เอ้ยเอ้ยระวังแขนโอ้ยเขาแตกแล้วจ้ะ
โอ๊ยมันขาดอ่ะ
โอ้ย
เออระวัง
โซโซโซ อ้าวได้ยัง โอ้ยไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ไม่ห่วงทางนู้นแล้วห่วงทางนี้ เออ โซโซอีกสามพวง มือสั่นมากมือสั่นมาก โอ้ยากไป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  ว้ายสั้นนะสั้นนะทำไงอะเอาเอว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 เอ้ย เหลืออีกสองพวงเหลืออีกสองพวงชนะเลยเร็วเร็ว โซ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 เอ้ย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 ใกล้แล้วทันทันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมามา เอ้ยเอ้ย เร็วเร็วเร็วอีกเนี่ยอันเนี้ยชนะเลย
ไม่ทันน่ะ
ชนะเลยเร็วชนะเอ้ยเอ้ย
ไม่ทัน
หมดเวลา
ไม่แต่มันขาดสองอันแรกมันโหดมันก็
อีกนิดเดียวว่ะ
จะได้ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้แต่ว่าโอ้โห
เต็มที่ที่สุดแล้ว
มึงมันไม่ได้ง่ายนะ
นะด้วยเวลาหรืออะไรก็ช่างอุปสรรคมันก็มีแน่นอนนะคะทำไปได้สี่พวงพวงละห้าคะแนนค่ะเท่ากับยี่สิบคะแนนค่ะ
ในงานที่หนึ่งทีมคุณเอและคุณมะตูมทำไปได้สิบห้าคะแนนรวมกับงานที่สองที่ทำเพิ่มได้อีกยี่สิบคะแนนทำให้มีคะแนนรวมสามสิบห้าคะแนนส่วนทีมคุณสดและคุณเฟิร์นทำคะแนนในงานแรกไปสิบเก้าคะแนนและงานที่สองอีกยี่สิบคะแนนทำให้มีคะแนนสะสมรวมมากกว่าคู่แข่งที่สามสิบเก้าคะแนนได้เข้าไปลุ้นทองคำในรอบมีเฮหรือมีฮาครับ
จากที่เคยมาประสบการณ์เนี่ยตู้ซีเนี่ยอาจจะเป็นแบบมาลัย
อ่า
แต่เป็นพวงมาลัยรถยนต์
อ่า
แน่แน่
<laughs>
ฮาแบบเขารู้ได้ยังไงวะไอเด็กคนนี้มันฉลาด
และได้เวลาเปิดกล่องค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทองไหมทอง
ทอง
เฮ้ย